วันวานพันธนาการหัวใจ บทที่ 5 สองเราในเงามืด มื้อเย็นบ้านป้านิดออกจะดูอึมครึมเล็กน้อย เพราะหลานชายก็เงียบ หลานสะใภ้ก็เงียบ มีป้าคนเดียวเท่านั้นที่พูดคุยอย่างสนุกสนาน แต่ก็ไม่ลืมที่จะสังเกตการทั้งสองอยู่ตลอดเวลา มาลินไม่แม้แต่จะเงยหน้าสบตาหลานชายท่าน ทั้งยังไม่ตักอาหารให้กันอีกด้วย ส่วนกวีก็กินน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แทบจะไม่หมดจานแรกด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ต่อจานสองจานสามเป็นว่าเล่น เดี๋ยวลินไปยกของหวานมาให้นะคะ มาลินอาสา ฝ่ายป้านิดพยักหน้ารับรู้ ให้หลังหญิงสาวลุกไปแล้ว ท่านจึงเบนสายตามายังหลานชาย ถามไถ่กวีตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม ทะเลาะกันเหรอพอช กวีหน้าเครียดไม่กล้าบอกป้าว่าหย่ากับมาลินแล้ว หากคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนดูออก เรื่องใหญ่มากเลยเหรอ ทำไมมึนตึงใส่กันนานจัง กวีน้ำท่วมปาก และยังไม่ทันได้พูดกับป้าต่อ มาลินก็เดินถือถาดขนมหวานออกมาก่อน เธอวางถ้วยตะโก้สาคูข้าวโพดตรงหน้าป้า ส่วนของเธอเป็นบัวลอยไข่หวาน และแน่นอนว่าไม่มีขนมหวานของกวี ส่วนเกินมองป้ากับอดีตภรรยาสลับกัน ซึ่งนิดก็ค่อนข้างระแคะระคายใจถามขึ้นมาว่า ไม่มีของพี่เขาเหรอ มาลินหลุบตานั่งลงกับที่ช้าๆ ไม่ตอบหรือมองหน้ากวีกับป้านิด ชายหนุ่มเห็นท่าไม่ดีจึงแทรกขึ้นมา ลินไม่รู้ว่าผมจะมาครับ ตอนเราโทรคุยกันผมบอกน้องว่าติดงาน มาลินไม่ออกความเห็นใดๆ ก้มหน้าก้มตากินขนมหวานจนหมดถ้วย ซึ่งหลังจากกินจนอิ่มจึงเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ปรากฏว่าป้านิดยังกินไม่หมด ส่วนกวีนั่งจ้องเธออยู่ตลอดเวลา พาให้คนเผลอสบตาเกิดอาการคลื่นไส้ขึ้นมาฉับพลัน ได้เวลาแล้ว เธอมักจะผะอืดผะอมตอนเย็นเสมอ มาลินไม่สามารถกักเก็บอาหารเหล่านี้ไว้ได้ เธอยกมือปิดปากก่อนดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ แต่ทว่าวิธีนี้ผิดมหันต์เพราะน้ำที่เธอเพิ่งจะดื่มเข้าไป พุ่งพรวดออกมาต่อหน้าต่อตาป้านิดกับกวี ชายหนุ่มรีบลุกมาดูด้วยความเป็นห่วง เขาโค้งตัวจับใบหน้าซีดเผือดราวกับหล่อนเป็นเด็กน้อย ถอยไปค่ะ มาลินพยายามผลักเขาออก เพราะเธอต้องการอาเจียนอีก หากกวีไม่ยอมยังฝืนยืนอยู่เคียงข้าง สุดท้ายมาลินก็ลุกไปไหนไม่ทัน กลายเป็นว่าอาเจียนใส่ชายหนุ่มหมดไส้หมดพุง นิดเห็นอาการแปลกๆแล้วเริ่มสงสัย พูดขึ้นมาลอยๆว่า เจ้าตัวน้อยมาเกิดหรือเปล่า มาลินกับกวีอึ้งพอๆกัน เมื่อได้ยินป้าพูดขึ้นมาอย่างนั้น หากมาลินน้ำหูน้ำตาไหลเต็มหน้า เธอกำเสื้อชายหนุ่มไว้เป็นหลัก พยายามดึงตัวเองให้ยืนได้ กวีใช้สองมือประคองร่างบาง พาให้สองร่างประสานสายตา พี่พาไปล้างตัวนะ นิดมองดูทั้งคู่ก่อนอมยิ้มตามประสา ท่านพูดขึ้นมาว่า ไปเจ้าพอช รีบพาเมียไปล้างตัว คืนนี้ก็นอนบ้านใหญ่ซะเลยสิ ชุดมีอยู่ไม่ใช่เหรอ นิดหมายถึงบ้านพ่อแม่ของกวี มาลินเป็นฝ่ายหลุบตาหนีก่อน มือของเธอค่อยๆคลายออกปล่อยเสื้อเขา ทว่าชายหนุ่มยังเป็นห่วง คอยประคองไหล่บางไว้มั่น พี่อุ้มนะ เขาจบคำพูดด้วยการช้อนร่างมาลินขึ้นสู่อ้อมอก โดยที่สองมือของเธอโอบรอบลำคออีกฝ่ายอัตโนมัติ วินาทีที่ได้สบตาอดีตภรรยา หัวใจของกวีมันเกิดเต้นผิดจังหวะ ทั้งๆที่ก่อนจะหย่า หัวใจดวงนี้แทบจะไม่เต้นด้วยซ้ำ มันตายด้านเพียงแค่เริ่มจ้องหน้าเธอ มาลินตัดสินใจเบี่ยงหน้าหนีเขา เพราะกำลังจะอาเจียนอีกรอบ เพียงเห็นหน้าเขาเธอก็อยากจะอ้วก แล้วมาลินก็อาเจียนออกมาอีกครั้ง ซึ่งคนที่รับผลกรรมไปเต็มๆก็คือกวี เธออาเจียนจนหมดไส้หมดพุงใส่เสื้อของชายหนุ่ม หากเขาไม่ปริปากพูดหรือต่อว่าใดๆ ในใจมีแต่ความสงสาร เพราะนานมากแล้วที่มาลินไม่เคยอาเจียนหนักขนาดนี้ 3 ปีก่อนหน้านี้ กวีเลิกงานในเวลา 5 โมงเย็น เขาโทรมาหาลินเป็นอันดับแรก เพราะจะแวะรับเธอเลยไปกินมื้อเย็นกับครอบครัว หากหญิงสาวมีทำโอทีต่อที่บริษัท จึงบอกชายหนุ่มว่าจะตามไปทีหลัง แต่ด้วยความเป็นห่วง กวีจึงขับรถไปรอรับเธอหน้าบริษัท และเมื่อรู้ว่าเขามาถึงแล้ว มาลินก็รีบทำงานจนปวดหัว เพื่อให้เสร็จก่อน 1 ทุ่มตรง ซึ่งเธอก็ทำได้จริงๆ มาลินวิ่งออกมาจากบริษัทในเวลา 1 ทุ่มพอดีไม่ขาดไม่เกิน รีบอะไรขนาดนั้น กวีตกใจยามเห็นแฟนสาววิ่งหน้าตั้งออกมาจากบริษัท เธอแทบจะกระโดดขึ้นมาบนรถด้วยซ้ำไป ด้านมาลินหอบตัวโยนไม่พูดไม่จาใดๆทั้งสิ้น กินน้ำก่อนไหม กวีเสนอหากมาลินสั่นหน้า ยังคงหอบเสียงดัง พี่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องรีบ เขาว่า ก็พี่มารอลินทำไม ลินเครียดนี่นา มันกดดัน มาลินอยู่ในสภาวะกดดันไม่ค่อยได้ สุดท้ายเธอก็รับขวดน้ำจากชายหนุ่มขึ้นมาดื่มพรวดเดียวหมดขวด และไม่กี่อึดใจ น้ำที่ลงคอเธอไปนั้น ได้ย้อนกลับขึ้นมาถึงปากอย่างรวดเร็ว มาลินอาเจียนใส่รถกวีจนเลอะเทอะไปหมด ซ้ำยังหันมาแถมโบนัสใส่ฝ่ายชายอีกต่างหาก กวีตกใจยามเห็นมาลินอาเจียนออกมาเยอะขนาดนี้ เขาพยายามเอื้อมมือไปลูบหลังบาง แต่หญิงสาวปัดออก ไม่ต้องค่ะ สกปรก มาลินน้ำหูน้ำตาไหลจนฝ่ายชายสงสาร กวีหันมาหยิบเสื้อคลุมหลังรถ ซับคราบอาเจียนบนใบหน้ามาลิน พี่ไม่รังเกียจ เป็นห่วงลินมากกว่า สงสัยต้องไปโรงพยาบาลแทนแล้ว และวันนั้น กวีก็พามาลินมาหาหมอแทน แพทย์ลงความเห็นว่าหญิงสาวเครียดลงกระเพาะ กวีจึงขอให้เธอนอนแอดมิดพักผ่อนสัก 2-3 วัน แม่เป็นห่วงตายเลย ลินไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยพี่พอชก็ กวีหมั่นไส้ในความดื้อรั้น ยกมือบีบจมูกหญิงสาว มาลินเจ็บร้องโอดโอยเสียงหลง เธอค้อนชายหนุ่มตาเขียวจนเขาหลุดขำ อย่าดื้อ พี่บอกแม่แล้ว แม่ให้พี่นอนเฝ้าลิน มาลินสงบลงเมื่อได้ยินเขาว่าอย่างนั้น กวีจ้องหญิงสาวก่อนพูดขึ้นว่า แต่งงานกันพี่ไม่ให้ทำงานแล้วนะ สุขภาพจิตเสียหมด มาลินตกใจแย้งทันที ไม่เอาหรอก เผื่อพี่ทิ้งลิน ลินก็ไม่มีเงินติดตัวเลยละสิ บ้าบอ คิดจริงๆเหรอว่าพี่จะทิ้งลิน คบกันมาถึงขนาดนี้แล้ว อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เธอย้อนเขา แต่พี่ไม่มีวันทิ้งลิน อ่านปากพี่นะ พี่ไม่มีวันทิ้งลิน คำพูดจากอดีตในวันนั้น กัดกินใจสองเราในวันนี้ กวีวางร่างบางลงบนพื้นห้องน้ำ จดจ้องอดีตภรรยาในตาแดงก่ำ หากมาลินไม่เหลือเหตุผลใดๆให้เศร้าอีกแล้ว เธอไม่อยากคิดให้เครียดไปมากกว่านี้ ด้วยกลัวจะส่งผลเสียถึงลูกน้อย ออกไปก่อนค่ะ กวีสะอึกเมื่อเขาทำผิดคำพูดที่เคยให้สัญญากับเธอไว้ ภาพในวันวานตามหลอกหลอนเหมือนเงาร้าย ร่างสูงใหญ่ถอยออกมาเล็กน้อยพูดกับเธอว่า พี่จะไปเอาชุดที่บ้านโน้น ลินอาบน้ำได้เลยนะ มาลินไม่พูดอะไร แต่ก็พยักหน้าตอบส่งๆ กวีหันหลังเดินแยกมา ปล่อยให้มาลินชำระร่างกายตัวเอง เขาเดินผ่านโต๊ะกินข้าว เห็นพี่มดกำลังทำความสะอาดที่เกิดเหตุอยู่ ป้าครับ ผมจะไปเอาเสื้อผ้าให้ลินที่บ้านใหญ่นะครับ แล้วจะนอนนี่กันไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อน เราคงนอนค้างบ้านนี้ด้วยกัน หากนาทีนี้ เขาไม่มีสิทธิ์ใดๆในตัวเธออีกแล้ว กวีตอบป้าว่า ไม่ครับ ผมว่าจะพาเขาไปหาหมอ สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจโกหกทุกคน กวีเดินกลับมาที่บ้านหลังใหญ่ ขึ้นมาพบห้องนอนของตัวเองแล้วใจหายว่า เมื่อแสงไฟให้ความสว่าง ทุกอย่างที่เป็นเราก็ปรากฏแก่สายตา รูปภาพแต่งงาน รูปถ่ายครอบครัวที่มีมาลินรวมอยู่ด้วย ข้าวของต่างๆที่เธอมอบให้เขา สมัยเราคบกันใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ กัดกินจิตใจกวีจนน้ำตาเอ่อคลอ เขาทำพลาดไปใช่ไหม เขาทำอะไรลงไป กวีกลับมาที่บ้านป้านิดพร้อมเสื้อผ้าของมาลิน หากสิ่งที่เขาพบเจอคือใบหน้าเศร้าหมองของป้า ท่านเอาแต่จ้องเขา ราวกับว่าทำอะไรผิดมายังไงอย่างนั้น ผมเอาเสื้อผ้าไปให้ลินก่อนนะครับ ว่าแล้วก็เตรียมเดินผ่านป้าไปยังห้องน้ำ หากหญิงกลางคนเรียกหลานชายไว้ ไม่ต้องไปหรอกพอช กวีหยุดอยู่กับที่ ค่อยๆหันกลับมามองป้า ในตาของเขาหลุดลอย พอๆกับหัวใจที่ล่องหนหายไป นิดรู้ทันทีว่าเรื่องราวที่หลานทั้งสองกำลังเจอช่างใหญ่หลวงนัก แม้จะไม่มีใครพูดอะไร แต่เธอก็เดามันออก น้องไปแล้ว มาลินจ่ายเงินค่าแท็กซี่แล้วก้าวลงจากรถ โชคดีที่เธอได้เสื้อผ้าพี่มดมาใส่เปลี่ยนไปพลางๆก่อน ไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านแน่นอน อ้าวลูก ทำไมกลับมาชุดนี้ล่ะ มานีถามเมื่อเห็นลูกสาวสวมชุดใหม่กลับบ้าน มาลินนั่งหงิกก่อนชี้มาที่ท้องของเธอ ก็หลานยายนะสิ สำแดงฤทธิ์ต่อหน้าประชาชีเลย เล่นเอาลูกจะเป็นลมซะให้ได้ มานีหัวเราะร่าเมื่อได้ยินลูกสาวว่าอย่างนั้น แพ้เฉพาะตอนเย็นเสียด้วยหลานยาย มาลูกมา อาบน้ำอาบท่าเถอะ จะได้เข้านอน หลังอาบน้ำชำระร่างกายแล้ว มาลินจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไล่อ่านข้อความจากแอปพลิเคชันไลน์ ครั้นเห็นสายที่ไม่ได้รับจากกวีจึงลบทิ้งทันที ไหนจะข้อความต่างๆนานาที่เขาส่งเข้ามาอีก หญิงสาวอ่อนใจ ยามต้องเห็นเบอร์อดีตสามีผ่านม่านตา ฮัลโหลเอม หลับยัง ยัง กำลังรีดผ้าให้กาแฟ แกมีอะไรวะ ฉันจะเปลี่ยนเบอร์นะ แล้วก็ห้ามแกบอกใครด้วย มาลินกำชับ บอกผัวได้ไหม ได้ได้ แต่ห้ามพี่กิตบอกคนอื่นนะ คนอื่นที่ว่าน่ะ พี่พอชเหรอ เอมถามเพื่อนตรงๆ เออ ทำนองนั้น หลังจากวันนั้นมา มาลินก็ตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ และการที่เธอทำเช่นนี้ ก็เท่ากับว่าเธอตัดขาดจากครอบครัวกวีด้วย เพราะหลังจากกินข้าวด้วยกันวันนั้น ป้านิดก็ไม่สามารถติดต่อหลานสะใภ้ได้อีกเลย อีกทั้งกวีก็ยังไม่เล่าหรือพูดอะไรสักคำ งานเลี้ยงรุ่นแกจะไปไหม เอมถามขึ้นมาขณะพากันเดินซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า มาลินนิ่งไปชั่วครู่ก่อนถามว่า มีวันไหนนะ พรุ่งนี้แล้ว แกต้องไปนะโว้ย ศิษย์เก่ามีการแสดง รุ่นเรา แกต้องไปแต่งหน้าแต่งตัวให้เพื่อน มาลินหนักใจอย่างเห็นได้ชัด หากเพื่อนอย่างเอมเข้าใจดี เธอจับบ่าเพื่อนตบเบาๆให้กำลังใจ แต่ถ้าจะไม่ไปก็ไม่เป็นไร ไม่พร้อมเจอใครก็อย่าฝืน ฉันจะไปแต่งหน้าทำผมให้ดีกว่า แต่คงไม่อยู่กินโต๊ะจีน งั้นก็ได้ มาลินตอบตกลงไปงานเลี้ยงรุ่น ทั้งที่มั่นใจว่ากวีต้องไปอย่างแน่นอน เพราะเขาซื้อบัตรไว้แล้ว อีกอย่างเพื่อนพ้องเขามาร่วมงานกันเกือบทั้งห้อง เพราะงานเขาจึงไม่พลาดที่จะมาเจอทุกคนแน่นอน แต่ก็นั่นแหละ เธอไปช่วยเพื่อนแต่งหน้าทำผม ไม่ได้ตั้งใจจะไปร่วมงานสักหน่อย บางทีเราสองคนอาจจะไม่เจอกันก็ได้ งานเลี้ยงรุ่น โต๊ะจีนร่วม100โต๊ะ ตั้งกระจายทั่วทั้งสนามบอลขนาดใหญ่ บรรดาศิษย์เก่าหลายร้อยหลายพันชีวิต ตบเท้าเข้าร่วมงานตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็น มาลินเดินทางมาถึงโรงเรียนพร้อมกับเอม เธอเสียดที่ใจยามได้กลับมา ณ สถานที่แห่งนี้ ที่ที่ทำให้เธอได้พบกับกวี แกขึ้นไปบนตึกศิลปะก่อนเลยนะลิน ฉันวนหาที่จอดแป๊บ มาลินถือกระเป๋าเครื่องสำอางก้าวขาฉับๆไปยังตึกศิลปะ ทว่าก่อนถึงตัวตึกเธอต้องเดินผ่านห้องน้ำซึ่งปัจจุบันถูกทุบทิ้งทำเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กแทน หญิงสาวพยายามไม่มองไม่สนใจ เดินผ่านสถานที่แห่งนี้ขึ้นตึกศิลปะอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ปามาด้วยนะคะ ร่างบางข้างกายเกี่ยวแขนชายหนุ่มตลอดเวลาเธอดีใจที่เขายอมพามางานเลี้ยงรุ่นด้วย หากกวีจำใจเสียมากกว่าเขาปฏิเสธหล่อนไม่ได้เพราะที่ผ่านมาปฏิเสธจนหมดข้ออ้างแล้วเมื่อก้าวขาเข้าเขตโรงเรียนภาพของมาลินก็ผุดขึ้นมาอัตโนมัติ น้องม.3 ที่เขาชอบมองเวลาทำกิจกรรมต่างๆเธอโดดเด่นและสวยงามท่ามกลางผู้คนหมู่มาก เฮ้ยไอ้พอชมาแล้วเหรอ มานพทักทายเพื่อนตามประสาแต่ก็ต้องตกใจยามเห็นเพื่อนพาผู้หญิงมาด้วย ปาล์มนี่มอสเพื่อนผม หญิงสาวยกมือไหว้เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายอายุมากกว่า มานพยิ้มบางๆยกมือรับไหว้แบบเสียไม่ได้ มอสนี่ปาล์ม กวีแนะนำสั้นๆเพียงแค่ชื่อเท่านั้น เขาไม่พูดด้วยซ้ำว่าพาหล่อนมาในฐานะอะไร แต่เจ้าตัวก็ไม่โกรธหรือคิดมากแค่เขาพามาด้วยเธอก็ดีใจที่สุดแล้ว งานในวันนี้คลาคล่ำไปด้วยศิษย์เก่าหลายชีวิตหลายรุ่นทุกคนต่างก็มารวมตัวถ่ายรูปกับป้ายชื่อโรงเรียน มีเสียงหัวเราะมีการแสดงความรักต่อกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อนลูกศิษย์กับอาจารย์และรุ่นพี่รุ่นน้อง ปาล์มนั่งนี่ก่อนนะผมขอไปทักทายเพื่อนตรงนั้นสักเดี๋ยว ค่ะ เขาพาเธอมานั่งรวมกลุ่มกับบรรดาเพื่อนคนอื่นๆซึ่งทุกคนต่างก็ยิ้มรับตามมารยาท ทว่าในหัวมีแต่คำถามเต็มไปหมด มาลินหายไปไหนผู้หญิงคนนี้เป็นใคร สวัสดีทุกคนค่ะดิฉันชื่อปาล์มเป็นแฟนของคุณพอช ทุกคนอ้าปากค้างยามเห็นหญิงสาวแนะนำตัว มานพส่ายหัวให้กับความกล้าโลกของแม่เลขาดูก็รู้ว่ามีดีแค่เรื่องบนเตียงเขาลุกจากที่นั่งเดินแยกออกมาทันที พี่สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยยังเป็นโค้ชให้ทีมชาติอยู่ไหมครับ กวีเดินมาทักทายรุ่นพี่ที่เคยเตะบอลด้วยกัน รายนั้นดีอกดีใจที่ได้เจอรุ่นน้องคนเก่ง ต่างก็คุยกันชื่นมื่นกระทั่งเขาถามถึงชีวิตครอบครัว มีลูกกี่คนแล้วพอช ถามถึงเรื่องนี้ใบหน้ากวีก็สลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ฝืนยิ้มเจือนออกมา มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ยังไม่ทันได้พูดคุยต่อ ภรรยาและลูกสาวของอีกฝ่ายก็เข้ามาดึงตัวออกไปเสียก่อนกวีจึงตัดบทบอกลารุ่นพี่ เขามองบรรยากาศรอบๆโรงเรียนแล้วคิดถึงมาลินจับใจ ที่ตรงนี้สว่างไสวหากข้างในเขาช่างมืดมนเหลือเกิน เสร็จแล้วค่ะ มาลินแต่งหน้าให้เพื่อนจนเสร็จครบทุกคน อาจารย์บุปผาชื่นชมลูกศิษย์ที่ตั้งใจมาทำการแสดงในวันนี้ซ้ำยังขอบคุณมาลิน ที่อุตส่าห์มาแต่งหน้าทำผมให้เพื่อนตั้งแต่ยังไม่มืด ลินอยู่ดูพวกฉันก่อนสิเพื่อนเอ่ยรั้งหากมาลินปฏิเสธเธอคงไม่อาจทนอยู่สถานที่แห่งนี้ได้ ในเมื่อกวีก็อยู่ด้วยเช่นกัน ฉันไม่ค่อยสบายพวกแกทำให้เต็มที่นะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูในไลน์ด้วย บรรดาเพื่อนพ้องไม่มีใครถามถึงกวี เพราะก่อนหน้านี้เอมได้เล่าความจริงให้ฟังหมดแล้ว ซึ่งทุกคนก็สงสารมาลินจนกักกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ มาลินสวยและดีขนาดนี้ พี่พอชยังนอกใจเลย สุดท้ายสวยและดีช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ถ้าคนมันเลว ตึกถูกปิด เมื่อทุกคนลงมาจนครบหมดแล้ว มาลินมองเพื่อนกับอาจารย์ เดินผ่านสนามไปยังหลังเวที เพื่อเตรียมทำการแสดง ส่วนพื้นที่ตรงนี้ช่างมืดสลัวนัก ไฟสักดวงยังไม่มีประดับประดา มีเพียงแสงไฟจากกลางสนามที่ส่องเข้ามาให้พอเห็นทาง มาลินเดินผ่านหน้าห้องน้ำที่ตอนนี้เป็นสวนหย่อมขนาดเล็ก มีธารน้ำตกเล็กๆตกแต่งให้พอร่มรื่น อดนึกถึงอดีตที่เคยมีเขาไม่ได้ สุดท้ายก็ทิ้งตัวนั่งลงบนโต๊ะหินอ่อนตัวยาว ท่ามกลางความมืดมิด ปกติเธอจะชอบมานั่งรอกวีซ้อมบอลอยู่บริเวณนี้ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลา1 ปี แต่เธอก็ทำมันแทบจะทุกวัน ส่วนเขาก็มักมารอรับเธออยู่ตรงนี้เป็นประจำ รอให้มาลินเลิกเรียน รอให้มาลินซ้อมรำเสร็จ รอเพื่อที่จะกลับบ้านด้วยกัน ไม่ว่าวันนั้นเขาจะเรียนหนักแค่ไหนก็ตาม ขณะเดียวกัน ร่างสูงใหญ่ที่อยู่ด้านในของสวนหย่อมกำลังครุ่นคิดหนัก เสียงเพลงในงานโรงเรียนเปิดดังอึกทึก แต่ในหูคู่นี้ได้ยินเพียงเสียงพึมพำของมาลินยามเราเจอกันครั้งแรก รอยยิ้มของเธอ ใบหน้าของเธอยามจ้องมองมายังเขา ทุกอย่างหลอมรวมกัน ทำให้กวีคิดถึงมาลินจับใจ